พุ่นฮอดกอไผ่พุ่น ยาวไปเลย
โอ้โห โดดตรงเลย ปลาหยังเขาเอิ้น
ปลาขาวอีไทย
ปลาขาวอีไทย โอ้โห โอ้ บาดนี้ได้ทู โอ้ หา <laughs> ว่ามันกดก็
ได้แก่บ่
<laughs> เฮ้ย โดดเลย แบบนี้ โดดเลย โดดหนีเหมือนกัน เร็วๆ มันใหญ่แบบนี้เลย นี่ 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 ข้าแต่ออนซอนลืมกดฮอดภาพเนาะ เอาใหม่ อาญะเต็มแหอาญะ โอ้ ทางเอาล้อมาแก่หรือโอแก่อันนั้นลงมา นี่หยังเพิ่นน่ะ แนวมาขี่แม่นบ่
แดดออกนี่เศร้าถึงได้นี่
ไม่บาด พุ้นน่ะ มันเต้นขึ้นมาเทิงโคกพร้อม โอ้ โอ้ เที่ยวนี้คือดิ้นแฮงแท้ ป้า บักใหญ่เลยตัวนี้ พุ้น พุ้นน่ะ บักอิหยังน้อ ปลาสูด อาญะพี่น้อง ขนาดตักเอาพี่น้อง รวมอีกแล้ว โอ้ เที่ยวนี้ได้สองตัว สามตัว